ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ตื่นมาฟ้าสว่างค่ะบรรยากาศดีมากค่ะแดดแจ่มแดดจ้าค่ะคุณแม่ทำคลิปสายวันนี้ค่ะคุณแม่ไปรับผ้าอยู่ค่ะ ไปหาผ้าช่วงนี้ผ้าไม่มีเลยค่ะผ้าไหมขาดตลาดค่ะ ผ้าไหมขาดตลาดมากแล้วก็สูงขึ้นด้วยค่ะวันนี้ค่ะ แม่ค้าวิ่งหาซื้อผ้าไหมไปลงที่เมืองทองธานีค่ะไปขายเมืองทองธานีค่ะคุณแม่ที่ว่าผ้าขาดตลาดทำไมผ้ามันถึงขาดตลาด เขามาซื้อเขามาเหมาเอาทางจังหวัดร้อยเอ็ดทางจังหวัดขอนแก่นแม่ไปเจอแล้วค่ะคนละสองสามแสนค่ะเอาไปลงที่ตลาดเมืองทองค่ะ มันมีงานที่เมืองทองธานีค่ะ ค่ะเป็นรหัสเก้าค่ะเป็นผ้าชายคุยหน้านางสองตะกอทอมือนะคะ ค่ะเป็นผ้าหน้านางสองตะกอค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่ะหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะไม่ถึง สองพัน นะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ผ้าหน้านางค่ะเป็น ค่ะผ้าหน้านางนะคะ ค่ะเป็นสีธรรมชาติค่ะเป็นสีขาวงาช้างค่ะช่วงกลางมัดหมี่ตรงนี้ค่ะค่ะนี่ค่ะเป็นสีขาวงาช้างนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะเชิงล่างเชิงบนบริวารช้างน้อยตามมาค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทนะคะรหัสเก้านะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักเข้ามาได้ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะเก้าร้อยห้าสิบนะคะ ค่ะหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทชาย ไม่ชายคุยนะคะหน้านางสามตะกอหน้านางนะคะ ค่ะเป็นสีขาวงาช้างค่ะสวยตลอดการงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ ค่ะหนึ่งพัน เก้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ค่ะนี่ก็ไอ้หน้านางค่ะนี่ก็หน้านางนะคะ ค่ะผ้าหน้านางค่ะสามตะกอหน้านางค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนนะคะเป็นผ้าสามตะกอหน้านางนะคะ ค่ะสวยงามมากค่ะ ค่ะเป็นลายนาคน้อยค่ะ ค่ะลายนาคน้อยค่ะถ้าคุณยายว่าเป็นขอศิลามณีนะคะเขาเรียกว่าลายนาคน้อยค่ะหน้านางค่ะ ค่ะสามตะกอทอมือนะคะเป็นผ้าหน้านางค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะผ้าหน้านางนะคะ หน้านางนี่ค่ะคือแคล้วคลาดปลอดภัยทุกวิถีก้าวนะคะเดินทางไปไหนมาไหนมีผ้าหน้านางพกติดตัวไปก็คือแคล้วคลาดปลอดภัยค่ะเพราะว่าหน้านางนี้ จะเป็นผ้าเวลาเราออกรถป้ายแดงมาหรือเราจะขึ้นบ้านใหม่ทำพิธีมงคลก็ท่านก็จะเจิมผ้าไอ ลายนี่แหละค่ะเป็นลาย ค่ะเป็นลายหน้านางนี่แหละค่ะเป็นตัวขอมนะคะตัวยันนะคะ ค่ะท่านจะทำตัวไอเขียนตัวนี้เลยให้ค่ะเขาเรียกว่าผ้าหน้านางค่ะค่ะราคาอยู่ที่ร้อยหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่ะหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่ะสองสามตะกอทอมือค่ะหนึ่งพันเก้าร้อยค่ะ ห้าสิบบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะเป็นผ้า สามตะกอทอมือค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนะคะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทนะคะเป็นผ้า สามตะกอทอมือนะคะ ค่ะเป็นสีนี่ค่ะเป็นสี ลายนี้ค่ะเขาเรียกว่าลาย ลายจี้เพชรค่ะ ค่ะเขาเรียกว่าลายจี้เพชรนะคะ ค่ะสวยงามมากค่ะเป็นลายจี้เพชรค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทนะคะเป็นผ้าหน้านางสามตะกอหน้านางนะคะ ค่ะหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ ค่ะหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทนะคะตัวยันสวยงามมากค่ะผ้ายันนะคะ ค่ะหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทนะคะเป็นลายจี้เพชรค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ค่ะผืนนี้ก็ลายจี้เพชรเหมือนกันนะคะ ค่ะหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทลายนพเก้าค่ะ นพเก้ากับจี้เพชรก็อันคล้ายๆกันนั่นแหละค่ะเชิงล่างเชิงบนบริวารช้างน้อยค่ะบริวารไอเชิงล่างเชิงบนก็คือเป็น ลายบายสีนะคะเสริมทรัพย์เสริมสิริเสริมมงคลให้กับตัวท่านนะคะค่ะเป็นลายบายสีค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทนะคะผ้า ค่ะสามตะกอค่ะหน้านางนะคะผ้าหน้านางผ้าสามตะกอค่ะเขาเรียกว่าลายจี้เพชรค่ะ ค่ะรหัสหกนะคะ ค่ะเป็นผ้าหน้านางค่ะเขาเรียกว่าผ้าสามตะกอหน้านางนะคะ หนึ่งพัน เก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ ค่ะหน้านางสวยงามมากค่ะ ค่ะสวยสลนิ่มสลวยสวยทุกผืนนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ค่ะเป็นผ้าหน้านางค่ะเป็นสามตะกอทอมือนะคะ ค่ะเป็นลายจี้เพชรค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ค่ะนี่ก็ผ้าหน้านางนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนออร่าทุกผืนนะคะโดดเด่นทุกผืนค่ะเป็นผ้าหน้านางค่ะสามตะกอทอมือหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะเป็นผ้าหน้านางนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะเป็นผ้าหน้านางค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะผ้าหน้านางเนี่ยค่ะแคล้วคลาดปลอดภัยทุกวิถีก้าวนะคะ ค่ะขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ค่ะมีผ้าหน้านางติดตัวไปนะคะ ค่ะเหมือนมีของดีติดตัวไปค่ะเป็นแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ อยู่ที่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่ะเป็นผ้าหน้านางนะคะหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะนี่ก็เป็น เป็นผ้า สามตะกอหน้านางนะคะ สามตะกอหน้านางนี่ค่ะเป็น ค่ะเป็นผ้า ลายเป็นขาวงาช้างนะคะเป็นผ้าขาวงาช้างค่ะสีขาวงาช้างค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะเป็นผ้าหน้านางนะคะ เป็นสีขาวงาช้างค่ะนิ่มหนาแน่นค่ะเชิงล่างเชิงบนบริวารช้างน้อยตามมานะคะ เนื้อผ้านิ่มหนาแน่นค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะนิ่มหนาแน่นค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ค่ะเป็นผ้า ค่ะเป็นผ้าหน้านางเป็นสีขาวงาช้างค่ะ ค่ะเชิงล่างเชิงบนบริวารช้างน้อยค่ะจะเรียกเพื่อนเข้าบ้านเยอะมากค่ะ ค่ะเขามีเพื่อนมีฝูงค่ะเขาจะเรียกเพื่อนเข้าบ้านนะคะ ช้างฝูงนี้ค่ะเราจะเรียกเพื่อนเข้าบ้านเยอะๆมากๆค่ะ ค่ะเป็นผ้าสัญลักษณ์ของจังหวัดสุรินทร์นี่ค่ะจะมี ช้างน้อยค่ะ ค่ะนี่ก็เหมือนกันค่ะ ค่ะนี่ก็สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะเป็นผ้าหน้านางนะคะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ขาช้างสีขึ้นสีขึ้นฟ้าแล้วค่ะอ่าติดกลับแล้วค่ะ ค่ะอย่างนี้เลยแอดมินของคุณแม่ค่ะ ค่ะเป็นผ้าค่ะเป็นผ้าสีขาวงาช้างนะคะเป็นสีธรรมชาตินะคะ โดดเด่นตลอดค่ะสวยตลอดโดดเด่นตลอดนะคะ ค่ะเป็นเหมือนเลขหกค่ะเป็นเหมือนเลขหกนะคะเลขหกไทยค่ะ ค่ะเป็นขอค่ะ ค่ะสวยมากค่ะหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ เป็นผ้าหน้านางสามตะกอทอมือค่ะ ค่ะทักคุณแม่มาได้ค่ะคุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะหน้านางสวยงามมากค่ะรูปใบโพธิ์นะคะ ค่ะแคล้วคลาดปลอดภัยทุกวิถีก้าวค่ะมีหน้านางไว้ประจำบ้านค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะเป็นผ้าหน้านางค่ะเป็นผ้าสีขาวงาช้างค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านน้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักเข้ามาได้ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะที่เข้าชมช่องของคุณแม่นะคะ ค่ะเป็นสีขาวงาช้างค่ะสวยนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ สวยแบบไทยๆใส่ผ้าไหมไทยไปวัดนะคะสวยแบบไทยๆนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ค่ะเป็นผ้าหน้านางค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ค่ะนี่ค่ะเป็นก็เป็น เป็นลายค่ะเป็นลาย เขาเรียกว่าลายลายโคมไฟค่ะ ค่ะเป็นลายโคมไฟนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านน้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านนะคะ หนึ่งพัน เก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ค่ะเรียกว่าลายโคมไฟนะคะสวยงามมากค่ะ ค่ะเป็นช่อกับช่อค่ะเป็นช่อโคมไฟนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักเข้ามาได้ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะเป็นลายโคมไฟค่ะเป็นผ้าหน้านางสามตะกอทอมือค่ะ ค่ะท้ายนี้คุณแม่ขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามมาตลอดบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ